รู้จักข้าวโอ๊ต AXIS บอยแบนด์ติดโควิดเปิดไทม์ไลน์ร่วมปาร์ตี้วันเกิดดีเจมะตูมจริงค่ะจากกรณีกรุงเทพมหานครเปิดไทม์ไลน์กลุ่มร่วมปาร์ตี้ดีเจมะตูมโดยพบผู้ติดเชื้อโควิดเป็นนักร้องวงบอยแบนด์แต่เมื่อตรวจสอบในไทม์ไลน์กลับพบว่าไม่เผยข้อมูลบางช่วงทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักมากค่ะในจำนวนนี้เองยังรวมถึงผู้ร่วมปาร์ตี้อีกสองคนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ตามที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้สำหรับความคืบหน้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมรายงานข่าวจาก พี อาร์ ค่ายเพลงกอนโดล่าเอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดของวง AXIS เจ้าของผลงานเพลงแค่นี้ก็พอโดยห้าหนุ่มบอยแบนด์ที่ถูกจับตาและโยงว่าอาจจะเป็นนักร้องบอยแบนด์ในวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า จากการไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดดีเจมะตูมเนื่องจากมีน้องในวงโชว์ภาพของเค้กวันเกิดผ่านอินสตาแกรมค่ะจากที่มีการติดต่อสอบถามไปยังดอเชษธีรเดชผู้จัดการส่วนตัวของน้องข้าวโอ๊ตหัวหน้าวง AXIS ยอมรับว่าหนุ่มโอ๊ตนั้นไปร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดดีเจมะตูมจริงที่คอนโดในวันที่ แปด มกราคมได้เดินทางไปโรงแรมบันยันซีในวันที่ เก้า มกราคมเพื่อไปพบกับเพื่อนสนิทที่เดินทางไปร่วมปาร์ตี้วันเกิดดีเจมะตูมด้วยแต่โอ๊ตไม่ได้เข้าไปในงานหลังจากพบเพื่อนคืนนั้นก็มีการเดินทางกลับกระทั่งมีอาการป่วยประกอบกับเห็นข่าวดีเจมะตูมติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนุ่มโอ๊ตจึงไปพบแพทย์ในทันทีเพื่อมีการตรวจสาเหตุของวันที่ ยี่สิบ มกราคมก่อนแพทย์จะแจ้งว่าหนุ่มโอ๊ตนั้นมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะจึงต้องมีการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อรอผลตรวจที่แน่ชัด สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ว่าจะหายหรือว่าติดโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอย่างไรก็ตามหนุ่มโอ๊ตเองจะวิดีโอคอลเพื่อเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดพร้อมไทม์ไลน์แบบละเอียดยิบในรายการแฉที่มีมดดำคชาภาเป็นพิธีกรดำเนินรายการในระหว่างเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทียาวไปถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตรงทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาปกปิดไทม์ไลน์ค่ะสำหรับประวัติของวง AXIS บอยแบนด์สัญชาติไทยจากค่ายกอนโดล่าเอนเตอร์เทนเมนต์มาพร้อมกับห้าหนุ่มหล่อหน้าใสพร้อมซิงเกิลแค่นี้ก็พอสำหรับวงนี้นั้นประกอบไปด้วยดุมแพนนรวิทย์โอ๊ตคิดพันธรรมโจเซฟสิริพัทรบุญรอดบัตนรวิทย์ทรงไตและคอนเน็กภูมิพัฒน์พัฒนโชติช่วงผ่านการออดิชั่นทั้งการร้องเต้นการันตีในความเป็นคุณภาพสุดๆเลยนะคะสำหรับวงนี้เนี่ยปล่อยซิงเกิลแรกก็คือแค่นี้ก็พอเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในเพลงสไตล์ T-Pop ฟังเพราะเต้นเพลินโดยมีทีมโปรดิวเซอร์คุณภาพมาร่วมดูแลในการผลิตครั้งนี้ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ